สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ 2 บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ 088-817-5545 หรือแอดไลน์ผ่าน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ บิ๊กเอ็มสวัสดี
สวัสดีครับพี่เนตรสวัสดีครับผมพี่
โอ้หายไปนานเลย
<chuckles> นานเลยพี่นานจริงๆพี่
โอ้โห
ครับพี่เนตรครับผม
โอเคมาเข้าเรื่องกันคืนก่อนบวชเรื่องราวเป็นไงเชิญครับบิ๊กเอ็ม
ครับผม ก็เรื่องนี้พี่เนตรผมได้รับฟังมาจาก เป็นญาติกันที่จะอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่แต่ว่าตัวละครที่ผมจะเอ่ยชื่อมาจะเป็น
อืม
บทสมมุติขึ้นมาแล้วกันนะพี่
อืม
ผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แบบมีผีแบบมาหลอกแหกอกแบบน่ากลัวมากนะพี่เนตรแต่มันเป็นเรื่อง
อืม
ต้องฟังพี่นี่มันประหลาดอยู่จุดหนึ่งอะพี่
ครับ
ครับ ผมขอเล่างี้นะพี่ผมขอเล่าไปพี่คนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยผมขอใช้ชื่อว่าพี่บังแล้วกันนะพี่
พี่อะไรนะ
บัง ชื่อบังพี่บัง
ปังปังปอปลาไม่หันกลางงองูนะ
บอบอใบไม้พี่
บังบังอ๋อบังอ่ะบังอืมอืม
บังบัง อ่า ใช่ครับพี่บังกับแฟนเขาชื่อผมสมมติว่าชื่อแอนแล้วกัน
ครับ
บังกับแอนเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวผมนี่แหละ วันหนึ่งบังกับแอนเขาก็มีโอกาสที่ได้กลับ บ้านอยู่ภายใน จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละพี่แต่ว่าห่างจากตัวนครราชสีมาไปประมาณ70-80
อืม
โลผมไม่ขอบอกชื่ออำเภอแล้วกันเนาะเขาขอไว้
ครับ ครับ
แกก็ตอนนั้นมันมีงานเหมือนทำบุญญาติพี่ทำบุญร้อยวันญาติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แกก็ กลับบ้านไป
ครับ
พอกลับไปถึงไปกับแอนเนี่ยไปกับแฟนเนี่ย เขาก็ไปเจอเหตุการณ์อะไรเลย มันไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มีคนเล่าให้ฟัง
อืม
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแกก็เอ๊ะ เออแปลกดีเว้ยก็เลยเก็บเรื่องเนี้ยกลับมาเล่าให้ผมฟัง ผมก็เลยเอามาถ่ายทอดวันนี้ครับผมก็ผมขอย้อนแบบนี้ก่อนนะครับพี่เนตรตัวบังเนี่ย ตอนนี้พี่แกอายุประมาณ38 39เกือบ40แล้ว
อืม
ย้อนไปเมื่อประมาณ30กว่าปีพี่แกก็เป็นเด็กอยู่ แกอยู่ที่อำเภอเนี่ย หมู่บ้านแกเนี่ยแกบอกว่ามันยังกันดารอยู่เลย มันยังมีหลังคาเรือนบ้านที่อยู่นี่จะน่าจะมีสักประมาณ50หลังคาเรือนพี่เนตร
อืม
คนในหมู่บ้านเนี่ยเขายังทำอาชีพที่แบบ ทำนาออกหากินกันโดยการไปหากบหาเขียดส่งกบส่งเขียดจับปลาอยู่เลยพี่
อืม
ข้างๆก็จะเป็นป่ายังเป็นแบบป่าเป็นป่าอ้อยป่าอะไรอย่างงี้เลยพี่
ครับ
บ้านสมัยก่อนของบังเนี่ย จะเป็นบ้านไม้ยกสูง ที่เวลาตอนกลางคืนเราจะขึ้นบ้านเนี่ย มันต้องชักบันไดขึ้นมาเก็บ
อา อา
ไฟก็เข้าแล้วพี่เนตรแต่ว่าก็มันไม่ได้แบบสว่างไสวกันน่ะ ตัวบังเนี่ยก็อาศัยอยู่กับทางครอบครัวตอนเป็นเด็กแกบอกว่าที่บ้านหมู่บ้านแกน่ะเขามีความเชื่อเรื่อง ผีปอบผีกระสือ
อา
คนเล่นของเชื่อมากๆเพราะว่าตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยมันมีเหตุการณ์มีหลายๆเรื่อง
ครับ
ที่เคยประสบพบเจอ ตอนเป็นเด็กนะครับผมที่หมู่บ้านเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่า จะมีคน ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษพวกเนี้ยแถบทางเนี้ยพี่ ที่เขาย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ที่นี่
อืม
แล้วเขาเชื่อว่าพวกเนี้ยมีวิชาอาคมกัน
ครับ
วันดีคืนดีเนี่ยบางทีก็ลองของกันปล่อยของปล่อยอะไรกันเงี้ย ผู้ใหญ่ก็จะเตือนเด็กๆเตือนพวกบังเลยว่าอย่ากลางคืนนะค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนนะ 5-6 โมงอะที่นู่นน่ะต้องรีบเข้าบ้านแล้วเพราะว่าตะวันมันตกดินมันจะมืดหมดเลยพี่
ครับ
จะไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนออกมาเลยนอกจากคนไปหากินกลางค่ำกลางคืน บังบอกว่าหน้าบ้านบังเนี่ยยังเป็นถนนลูกรังอยู่เลยแล้วก็จะมี ป่ากล้วยป่าอ้อยอะไรเงี้ยพี่
อืม
มันกันดารถึงขั้นแบบว่ามันไม่เด็กมันไม่มีอะไรเล่นอะพี่มันไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วมันมีบริเวณนั้นน่ะมันจะมีลานกว้างอยู่ที่หนึ่ง ที่จะเป็นแบบว่าให้เด็ก มาเล่นกันตรงนั้น
ครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าโคกผีหลอก
เออ
ผมก็เลยถามบังว่าพี่บังทำไมถึงเรียกว่าโคกผีหลอกอะพี่ แกบอกว่าบางทีเด็กมาเล่นกันน่ะ เล่นมันก็เล่นกันอยู่แค่นั้น แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยต้องรีบกลับบ้านก่อนตะวันตกดินจะต้องกลับไปที่บ้านบางทีบางคนก็ไปเอารถเข็นมาโยกน้ำบาดาลน่ะครับพี่เนตร มันยังไม่มีน้ำประปา
อืม
ก็โยกน้ำบาดาลกลับไปที่บ้านกันต้องรีบกลับบ้านก่อนตะวันตกดิน
ครับ
แล้วตรงโคกผีหลอกเนี่ยบางทีเด็กเขาเล่นกันเพลิน กลับบ้านไม่ทันบ้างพอกลับมาบ้านสรุปบางทีเด็กบ้านนี้หายลูกบ้านนี้หาย ก็ตามหากันพี่ให้ผู้ใหญ่ตามหากันบางทีไปเจออยู่กลางทุ่งนา2-3 โลห่างจากตรงนี้
อืม
บางทีไปเจออยู่ตรงนู้นอยู่ในป่าอยู่ในอะไรเงี้ย
เออ
เด็กๆก็เลยกลัวกันพี่
ๆครับ
แต่ถึงขั้นร้ายแรงกว่านี้ก็คือ บางทีมีเด็กหายหาไม่เจอพี่พอเช้ามาไปตามหากัน ไปเสียชีวิตไปจมน้ำตายพี่เนตร อยู่ตามคูคลองอยู่ตามฝายตามเขื่อน เขาก็เลยตรงนี้เขาก็เลย ห้ามว่าเล่นเสร็จแล้วต้องรีบกลับบ้าน
เออ
ตรงนี้น่ากลัว พวกพี่บังเขาก็กลัวกัน ถึงแม้บางค่ำบางคืนน่ะพี่เนตรกลางคืนน่ะ จะบอกมันลำบากขนาดไหนเฮ้ยบางทีกลางคืนน่ะบางทีย่าใช้ไปซื้อผงชูรส ตอนกลางคืนนะทุ่มสองทุ่มน่ะมืดหมดแล้ว มันจะมีไฟอยู่กลางถนนดวงเดียวพี่เนตรอันนี้ประสบการณ์นี้ผมก็เคยเจอมานะ
เออ
จะมีไฟอยู่กลางถนนดวงเดียวอยู่ตรงกลางแล้วร้านค้าที่อยู่จะอยู่แถวๆปากซอยหน้าหมู่บ้านแต่มันเป็นข้างทางเนี่ยมันจะเป็นป่าอ้อยป่ามันป่าอะไรงี้พี่เนตรมันจะมีหลอดไฟอยู่ตรงกลางหลอดเดียว
ครับ
ด้วยความที่บังก็กลัวเป็นเด็ก ทำยังไงพี่รอรถรอแสงไฟจากรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์
เออ เออ
พอเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วเขาไปหากินไปส่องกบส่องเขียดจะวิ่งตามตูดรถเลยพี่
เออ
บังจะวิ่งตามตูดรถวิ่งจนไปถึงร้านค้า ซื้ออะไรเสร็จปั๊บก็ต้องนั่งรอรถว่าจะมีรถมาไหม นั่งรออยู่อย่างนั้น
ครับ
พอเห็นแสงไฟแวบๆมาแล้วรถวิ่งตามรถ วิ่งตามรถแต่ด้วยความเหนื่อยพี่เนตรรอบแรกวิ่งใส่เกียร์หมามาเต็มที่แล้ว
อืม
เหนื่อยวิ่งไม่ทันรถพี่รถเลยไปแล้วบังก็ต้องกระเสือกกระสนเพื่อให้ไปถึงจุด ตรงกลางตรงหลอดไฟตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปนั่งรอพี่เนตรนั่งรอว่าเมื่อไหร่จะมีรถมาเนาะเมื่อไหร่จะมีรถมา
เออ เออเข้าใจเออ
แล้วเรื่องต่างๆนานาที่เขาเล่ามาว่าบางทีไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาพูดจริงหรือไม่จริงนะ บางทีกลางค่ำกลางคืนน่ะเดินมาบางทีก็เห็นคนแก่เห็นยายแก่เดินโอ้โฮทุกอย่างที่นี่มันความกลัวมันเข้ามาในหัวใจมันมาในคิดมันฟุ้งซ่านหมดเลย
อืม ครับ
กลัวมาก จนบางทีเห็นรถหลอดไฟมาแล้วรอโอ้ดีใจพี่พอเจอรถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งตามไปกลับบ้าน ต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นน่ะพี่มันคนที่นั่นเขายังไม่เจริญแล้วก็ยังเชื่อเรื่องแบบนี้มาก
อืม
แล้วบ้านบางที่ผมบอกว่าเวลาเขายกสูงแล้วเก็บบันไดขึ้นใช่ไหมพี่ เขาจะมีด้านล่างเนี่ย เขาจะเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันหมดเลยที่นั่นยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน
อืม
ก็จะเอาวัวเอาควายมาผูกใต้ถุนบ้าน แล้วนี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าบังบอกว่า บางทีเขาจะเจาะ กระดานบ้านไว้เป็นเหมือนเป็นช่องเป็นปล่องไว้
อาๆ
เพื่อผมก็ถามว่าเจาะเพื่ออะไรพี่ บางทีเอาไว้ส่องดูว่าวัวควายอยู่เป็นยังไงแต่เขาจะเจาะกว้างหน่อยนะพี่เนตร
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเขาเชื่อว่าบางทีมีโจร
อืม
มีโจรเข้ามา บางทีเขามีมีดมีอะไรที่แบบเป็นหอกเป็นพร้าเป็นอะไรเงี้ยเขาจะ
ทิ่ม
แทงลงมาได้เลย
อืมๆ
ช่วยได้เลย บางทีนอกจากโจรพี่เนตรเขาก็กลัวบางอย่างด้วย บางบอกว่าทุกบ้านเลยนะทุกบ้านที่อยู่ในละแวกเนี่ย
อืม
จะมีใบหนาดแปะไว้ตามบ้านต้องไปเก็บใบหนาดมาแปะไว้ตามเสาตามหน้าต่างแปะหมดพี่เนตรบางนี่ไปแปะไว้หมดเลยคิดจินตนาการว่ามันจะเข้ามาทางช่องนี้แน่เลยว่ะหน้าต่างนี้ต้องแปะไว้ต้องแปะไว้
อา
คือทุกคนจะกลัวพวกผีอันนี้มากเลยผีปอบนี่จะกลัวมากและเชื่อมาก บางเชื่อว่าการที่แบบว่าเป็นผีปอบเนี่ยพวกที่เล่นของเล่นอะไรแล้วเอาของไม่อยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็เลยกลัว มันก็มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์พี่เนตร บางทีแบบบ้าน ที่มีลูกวัวออกใหม่ๆแม่วัวคลอดลูกเงี้ย เขาก็จะรีบไปกันนะจะไปช่วยกันเพื่อบางคนเขาอยากได้รกวัว
อืม
แต่บางทีไปไม่ทันแม่วัวกินแล้ว แต่พอบางทีบางบ้านที่เกิดเหตุการณ์พอไปถึง ลูกวัวตายแล้วพี่
อืม
พอลูกวัวตายเสียลูกวัวไปแล้วเขาบางทีเขาผ่าท้องพี่เนตร
อืม
ผ่าท้องลูกวัว
อืม
ปรากฏว่าภายในนั้นน่ะไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรเหลือเลยพี่เนตร
อืม
ไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ
เขาก็เลยเชื่อว่ามันมีพวกเนี้ยมากิน พวกผีปอบผีนู่นผีเนี่ยมากิน ตับกินไตพวก ไส้วัว แล้วก็เลยกลัวกันเป็นใหญ่เลยพี่บรรยากาศก็น่ากลัวแล้วสมัยก่อนเนี่ยบางเล่าให้ฟังว่า
อืม
เวลาใครเสียชีวิตเนี่ย เขาจะเอาไปเผาที่ เหมือนเป็นเหมือนในป่าที่มันมีลานเล็กๆแล้วยังเป็นกองฟอนที่แบบจุด ยังไม่มีเมรุพี่ไม่มีวัด
ครับ
จะจุดกองฟอนตรงนั้นเหรอพี่แล้วเวลาใครเสียชีวิตนะ เขาจะเอาขึ้นรถเข็นบางทีก็ห่อผ้าบางทีก็ห่อเสื่อ แล้วก็จะเข็นมาตามบ้านตามถนนนะพี่ตามทางอะแล้วผ่านบ้านหลังไหนเนี่ยบ้านหลังนั้นน่ะเขาจะถือ ท่อนไม้คนละท่อน
อืม
คล้ายๆว่าเปรียบเสมือนดอกไม้จันทน์บางทีก็เอาไปวางในรถบางทีก็เดินตามไปเขาที่เผาอะพี่ตรงกองฟอนน่ะ
อืม
แล้วก็เวลาจะเผาก็เอาก้อนไม้นั้นเอาท่อนไม้นั้นน่ะ หย่อนลงไปในกองเพลิงเผา
ครับ ครับ
เขาก็จะช่วยๆกันแบบนั้น
อืม
ก็จะเผากลาง ตรงลานตรงนั้นเลย ก็จะเป็นมาลักษณะนี้ด้วยความเจริญยังไม่เข้า พอย้อนกลับมาพี่เนตรผ่านมาจนปัจจุบันบางอายุประมาณ30กว่ากับ40
ครับ
นี่แหละอย่างที่ผมย้อนเล่ากลับไปว่าบางจะต้องไปงาน ไปงาน100 วันของย่าของที่เขาทำบุญกันก็ไปได้รับฟังเรื่องราวบางเรื่องมาที่ แปลกประหลาดแล้วมาเล่าให้ผมฟังต่อบังบอกว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก3-4 เดือนก่อนนะพี่เนตร
อืม
เรื่องเนี้ย บังบอกว่าประมาณ3-4 เดือนก่อนเนี่ย ที่บ้านของน้าบังเนี่ย ที่ปัจจุบันนะครับผมหมู่บ้านเนี่ย เขามีงานบวช
อืม
หลานบวชอะไรงี้แหละ เขาก็จัดงานกันพี่เนตร แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยตอนเนี้ยเจริญขึ้นแล้ว
ครับ
จาก50หลังคาเรือนก็จะเป็น100กว่าหลังคาเรือนแล้ว ก็จะมี2หมู่บ้าน ถนนลาดยางเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ย เข้าถึงหมู่บ้านแล้วเข้าถึงหมู่บ้านไปถึงทุ่งนาไปถึงอะไรๆแล้ว แต่บังบอกว่า บ้านบังอะ บ้านน้าเขาเนี่ยบ้าน มัน เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยไม่ดีพี่
ครับ
ฮวงจุ้ยไม่ดีเลยผมก็ถามว่าเป็นลักษณะยังไงแกก็เอารูปมาให้ผมดู พี่เนตรบ้านน้าที่จัดงานบวชเนี่ย หน้าบ้านพี่เนตรหน้าบ้านนะมันจะมีถนนคอนกรีต กั้นกลางอยู่
อืม
ซึ่งประมาณรถเบียดกันได้ พี่เนตรรู้ไหมว่าหน้าบ้านเป็นอะไร
ครับ
พอเดินออกมาหน้าบ้านปั๊บ หน้าบ้านคือเมรุพี่เนตร
อ๋อ
ตรงกันเลยเมรุ เมรุนี่หันหลังเข้าหน้าบ้าน เยื้องทางซ้ายมือเป็นศาลาวัด ทางเยื้องขวามือเป็นป่าอ้อยป่าไผ่ป่าอะไรงี้พี่เนตรยังเป็นป่าอยู่เลย
ครับ
แต่ที่สำคัญคือวิวบรรยากาศคือเปิดหน้าบ้านมาคุณเจอเมรุแน่นอนตั้งเด่เลย
อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญเมรุตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นแหละพี่เนตรมันคือกองฟอนเก่าที่30-40ปีที่เขาเผาศพตรงนี้มา
อ๋อเออ
เขาก็เลยมาสร้างวัดสร้างเมรุตรงนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วเผอิญบ้านบังเนี่ย ไปอยู่ตรงข้ามกันเลย ก็มักจะเจออะไรแปลกๆวันนั้นก็มีงานบวชครับพี่เนตร งานบวชเขาก็จัดมาหลายวันแล้ว จนถึงคืนสุดท้ายที่ นาคเนี่ย พรุ่งนี้จะบวชแล้ว
อืม
พอตกตอนคืนประมาณสัก5-6ทุ่มครับพี่เนตร 5-6ทุ่มเนี่ยเขาเริ่มล้มวัวกันแล้ว หลังบ้านของน้าเนี่ยลักษณะบ้านน้านะครับผมก็จะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เออ
แล้วบ้านเนี่ย ที่ติดๆกันบ้างห่างๆกันบ้างเนี่ยก็จะมีรั้วสูงสักประมาณเอวพี่เนตร
ครับ
บางทีเป็นอิฐบล็อกบ้าง คนมีตังค์หน่อยก็จะเป็นอิฐบล็อก ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาสูงนิดหนึ่งประมาณเอว บางบ้านก็จะเป็นรั้วไม้ที่เอาลวด ส่วนบ้านน้าบังเนี่ยด้านหลังบ้านนะครับพี่เนตรออกไปนิดหนึ่งก็จะเป็นลานโล่งๆ
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นที่เอาไว้จัดกิจกรรม
ครับ
บางทีล้มวัวล้มหมูฆ่าหมูล้มวัวล้มอะไรล้มควายก็จะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าคืนนั้นน่ะเขาล้มกันประมาณ6ทุ่มตี 1พี่เขาล้มคืนกันก็จะมีแม่ครัวมี คุณลุงคุณป้าภายในหมู่บ้านมาช่วยกัน
อืมอืม
ในงานแล้วมันมีไอ้น้องคนหนึ่งพี่ น้องคนเนี้ยผมขอชื่อว่าไอ้น้องบอลเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับนาค เขาก็อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละ เป็นเพื่อนกับนาคก็มาช่วยงานขยันขันแข็งแต่เช้าเลยพี่เนตรอายุน้องบอลเนี่ยนะสักประมาณ20กว่าๆพี่
อืม
ยังอายุไม่เยอะ20 กว่าๆก็มาช่วยงานช่วยอะไรกันทำช่วยครัวไปช่วยเขาล้มหมูล้มทำอะไรช่วยเขา
ครับ
จนเหนื่อยพี่6ทุ่มตี 1น่ะ น้องบอลก็ไปนอนหน้าบ้าน ตรงแคร่นอนก็แบบเหมือนพักสายตาพี่ แล้วคนที่ผู้ใหญ่ที่กำลังลุงๆป้าๆที่เขาทำกับข้าวทำอะไรเตรียมตัวกันน่ะ กำลังเฉือนเนื้อวัวเฉือนอะไรกันอยู่ อยู่ๆก็เห็นไอ้น้องบอลเนี่ยลุกพรวดขึ้นมา
อืม
แล้วเดินไปที่หน้าบ้าน
อืม
เดินที่หน้าบ้านที่มันเป็นรั้วนะพี่เนตรเป็นรั้วสูงประมาณเอวหน้าบ้านเป็นตรงกับเมรุเดินไปที่ด้านขวาพี่เนตรเดินไปเยื้องด้านขวาตรงรั้วมุมขวา
ครับ
ด้านหน้าเป็นป่ากกป่ากล้วยป่าไผ่ <clears throat> ขอโทษนะครับพี่เนตร
ครับ
พอเดินไปแล้วน้องบอลเนี่ยเหมือนไปยืนคุยกับใครสักคนหนึ่งพี่
อืม
ยืนคุยกับใครไม่รู้สักพักหนึ่งเลยยืนคุยเป็นตุเป็นตะเลยพี่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เขาก็นึกว่ามันไปคุยโทรศัพท์หรือเปล่าหรือมันอะไรยังไงเขาก็ไม่สนใจพี่ สักพักไอ้เจ้าน้องบอลเนี่ยเขาเดินมาเลยพี่เนตรเขาเดินมา เขาเดินผ่านฝูงคนมาแล้วเขาก็เข้ามาหาที่เขากำลังทำเนื้อวัวน่ะพี่ที่กำลังแล่กำลังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาไอ้น้องบอลก็เอ่ยปากว่า ลุงลุง ผมขอเนื้อวัวสักหน่อยปะไรเนื้อวัวเครื่องในอะ ผมขอสักถุงหนึ่งเอาใส่ถุงให้ผมหน่อย ผมจะเอาไปให้เขาเนี่ยเขามาขอเนื้อวัวกิน
อืมอืม
เขาก็ชี้ไปหน้าบ้านพี่เนตร
ครับ
เขาก็ใครมาขอ ลุงเขาก็มองตามมือไปเอ๊ะมันไม่เห็นมีใครวะ ลุงกำลังจะเอ่ยปากถามไอ้น้องบอลเขาก็ ไม่ได้รอพี่ก็เลยลงไปนั่งแล้วก็เอามีดน่ะเฉือนเนื้อวัวเองเลย เฉือนเนื้อวัวตัดแต่งเอาตรงเนื้อ เครื่องในเอาเนื้อชิ้นหนึ่งพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพี่เนตรอาตักไปมันคงเอาไปให้คนรู้จักหรืออะไรนี่แหละ ก็ตักไอ้น้องบอลเขาก็เฉือนเนื้อวัวเฉือนอะไรเรียบร้อยเอาใส่ถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกเนี่ย พอได้มาถุงหนึ่งแล้ว พอประมาณ ไอ้น้องบอลเนี่ยเขาก็เดินไปพี่เนตรเดินออกไปข้างนอก เดินไปหน้าบ้าน เดินไปแล้วก็ เหมือนไปยืนคุยกับใคร สักพักหนึ่งพี่แล้วก็ยื่น มือขวาเนี่ย ยื่น เป็นแขนตรงยื่นเหมือนยื่นออกไปนอกรั้วพี่เหมือนยื่นถุงเนื้อให้ใครสักคนหนึ่ง
อืม
ครับแล้วพวกลุงเขาก็ทำงานทำอะไรกันทำงานทำอะไรกันต่อไปมันผ่านไปประมาณสัก4-5นาทีแล้วพี่เนตร
ครับ
ก็หันเอ๊ะไอ้น้องบอลมันไปไหนวะก็เลยหันไปมองพี่ ปรากฏว่าไอ้น้องบอลน่ะ ยังอยู่ท่าเดิมอยู่พี่เนตรยังยืนอยู่ท่าเดิมอยู่
อืม
เอามือยื่นถุงไปเขาก็เอ๊ะ มันทำอะไรวะเขาก็ยังไม่ได้ใส่ใจเลยพี่เนตร
ครับ
เขาก็นั่งทำกันต่อผ่านไปประมาณสัก3-4นาทีพี่เนตรไม่นานชั่วอึดใจหนึ่งก็หันไปมองไอ้น้องบอลอีก พี่เนตรไอ้น้องบอลยังอยู่ท่าเดิมอยู่เลย
อืม
จนเขาแบบเฮ้ยมันแปลกแล้วเว้ยเฮ้ยมึงไปดูมันดิน่ะไปดูมันเป็นอะไรน่ะ มันคุยกับใครวะน่ะ เขาก็ลุกขึ้น ก็เดินไปดูไอ้น้องบอล เวลานั้นก็ประมาณตี 1กว่าๆแล้วพี่ก็เดินไปดูน้องบอลไปดูปั๊บพอเดินเข้าไปใกล้พี่เนตรมันยืนมันก็ยืนแข็งอยู่นั่นแหละพี่มันก็ยืนแข็งอยู่แบบนั้นแหละ
อืม
จนเขาเข้าไปเรียกเข้าไปเรียกไปเรียก จนเขาเข้าไปตบตบไหล่พี่เฮ้ยๆ
ครับ
เอ็งเป็นไรวะเป็นไรวะก็ยืนแข็งอยู่นั่นแหละพี่ เขาก็บอกเขาก็ตะโกนเรียกเฮ้ยมาดูมันดิเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เขาก็ คนในงานก็เริ่มฮือลุกฮือขึ้นมาแล้วก็เดินมาดูมันพี่ พอเดินมาดูมันพอเดินเข้ามาพอจับตัวมันขึ้นมาพี่มันล้มหงายท้องพี่แต่มันอยู่ในท่า
อืม
ยื่นมือเนี่ยพี่มือยังยื่นของให้เขาอยู่เลย
เออ
ปรากฏว่า พอเขาเอามือคนคนนั้นเนาะเขาก็นึกว่าเป็นไรเป็นลมหรือเปล่าเป็นไรมันก็มีคนเอามือมาอังที่จมูกอะไรเงี้ยสรุปว่าน้องบอลน่ะพี่เนตรยืนตายพี่เนตร
เฮ้ย
คือน้องบอลเสียชีวิตยืนท่านี้เลยยื่นถุงเนื้อให้
บ้า ตายเลยเหรอ
ยืนตายอยู่แบบนั้นเลยตายครับพี่เนตร
เอ้ย
เห็นน้องบอลคนนี้ยืนตายพี่
เออเออ
เขาก็เลยรีบเอาน้องบอลมาปฐมพยาบาลคิดว่าอาจจะช่วยได้ก็รีบปั๊มนู่นอะไรที่พอทำได้เลยพี่วุ่นวายกันใหญ่เลย
อืม
ปรากฏว่าช่วยไม่ได้แล้วพี่น้องบอลตายแล้ว
โอ้ย
พอเสียชีวิตแล้ว
ครับ
คืนนั้นวุ่นวายมากพี่วุ่นวายโอ้พี่เนตรวุ่นวายมากไหนจะจัดงานบวชไหนจะอะไรโอ้โฮแบบวุ่นวาย จน เช้ามาครับพี่เนตร ความเชื่อของเขาเนี่ยถ้าตายผิดปกติเนี่ยเขาไม่เอาไปวัดพี่ที่นั่นน่ะเขาเอากลับบ้าน
อืม ครับ
เขาเอาไปไว้ที่บ้านน่ะก่อน เขาก็เอาไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านก่อน แล้วนาคที่เป็นเพื่อนน่ะพี่โอ้พี่เสียใจช็อกเลยพี่ เพื่อนเรามาเสียที่วันเมื่อคืนน่ะ
อืม
แต่ว่าตอนเช้าก็ต้องบวชสรุปนาคก็บวชตามปกติ
อืมอืม
พอบวชผ่านมาแล้วพี่เนตรถึงวัน น่าสงสารนาคพี่ พอบวชเป็นพระเป็นพระแล้ว ก็ต้องเนาะพอเพื่อนตัวเองก็เสีย
ครับ
จนครบก็เอาศพของน้องบอลเนี่ยไปทำพิธีที่วัด
อืม
ต้องไปเห็นศพเพื่อนต้องมา งานบวชตัวเองแท้ๆสุดท้ายก็บวชทั้งพระด้วยแล้วก็ต้องมาเผาเพื่อนตัวเองด้วยพี่
ครับ เออเออ
คนที่นั่นเขาก็ลือกันใหญ่เลยพี่ว่ามันเอาอีกแล้วเหรอมันมีเรื่องแบบนี้อีกแล้วเพราะว่ามันเคยมีการตายลักษณะเนี่ยบ่อยมาก
อืม
บางทีก็อยู่เถียงนาบ้างบางทีอยู่เถียงนา ลุงนั่งเฝ้านาอยู่เงี้ยเช้ามาไปเห็นนั่งแข็งตายเงี้ยนึกว่าลุงแกนั่งอยู่ก็จะมีแบบนี้บ่อยพี่เนตรในหมู่บ้าน
อืมอืม
เขาก็เชื่อว่ามันเป็นพวก ภูตผีพวกอะไรเงี้ยพี่เป็นพวกผีปอบผีนู่นผีเนี่ยเขาเชื่อกัน
ครับ
แล้วน้องคนเนี้ยพี่เนตรน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยผมที่เขาเล่ามานะเขาบอกว่า จริงๆมันมีในข่าวด้วยนะมันน่าจะออกข่าว ในพื้นที่ในอะไรเงี้ย มีด้วยน้องคนนี้เสียชีวิตที่มันแปลกก็คือมันยืนเสียชีวิตพี่มันยืนตายแข็งแบบนั้นเลย
ครับ อืมอืม
มันน่าแปลกตรงนี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่เนตรหลังจากที่ พี่บังเนี่ยได้รับฟังเรื่องราวแล้วพี่บังบอกโอ้โฮมันแปลกมาก แปลกประหลาดมากแล้วเขาก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าหลังจากน้องบอลเสียชีวิตไปไม่นานน่ะ เป็นญาติของบังนี่แหละเป็นอานี่แหละพี่ คุณอาก็เล่าให้ฟังว่า อาเนี่ย เขาไม่รู้เขากินอะไรพี่เนตรแล้วเขาท้องเสียทั้งวันพี่เนตร ท้องเสียทั้งวันเลย จนไม่มีแรงพี่เผลอหลับไปคืนนั้นก็เผลอหลับนอนอยู่บนแคร่หลับไป พอเช้ามาพี่เนตรด้วยความแปลกใจอะพี่ เช้ามาปรากฏว่ากางเกงในตัวเองหายพี่กางเกงในที่ใส่อะหาย
อืม
กางเกงในหายไปไหนวะ
<chuckles>
แกก็สงสัย
เออ
เกงในหายไปไหนแกก็เอ๊ะหรือกูจะไปลืมไว้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยกูลืมไว้หรือเปล่ากูจะไปถอดแล้วลืมแกก็คิด ไม่ได้คิดอะไรมากพี่ ผ่านไปสักประมาณ2วัน3วันนี่แหละพี่
อืมอืม
ก็เผอิญว่ามีลุงที่อยู่ที่บ้านน่ะพี่เข้าไปหน้าบ้าน เขาก็ไปมันจะมีต้นอะไรผมจำไม่ได้จะมียอดสูงๆหน่อยสูงเลยแหละประมาณสักตึก2ชั้นนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ย กางเกงในใครวะมันมาอยู่บนปลายยอดต้นไม้เนี่ยเฮ้ย เขาตะโกนเรียก ตัวอาเนี่ยก็เลยเดินไปดูพี่ เดินไปดูแล้วเฮ้ยนี่มันกางเกงในกูนี่หว่า จำได้เลยว่ากางเกงในตัวเองพี่เนตรไปอยู่บนปลายยอดต้นไม้ได้ยังไง
อืม
ก็แบบสงสัยว่า แล้วก็มีคนบอกว่า ไอ้คือวันหนึ่งที่มึงท้องเสียน่ะวันคืนนั้นมึงนอนหน้าแคร่ใช่ไหมบอกเออ บอกใช่ๆผมนอนหลับหน้าแคร่ เออคืนนั้นน่ะ กูไม่รู้นะเหมือนมึงตาฝาดหรือเปล่านะกูเห็นเหมือน มันมีแสงออกจากบ้านมึงว่ะแวบๆแวบๆแสงออกจากบ้านแล้วลอยออกไปว่ะ แต่ซึ่งมัน คนที่นั่นมันถือว่าเหมือนเป็นเรื่องปกติอะพี่มันอาจจะแบบเฮ้ย
อืม
ผีโพงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดกันไปแบบนั้น
อืม
เห็นบอกว่ามีเห็นมีแสงเอาลอยออกจากบ้าน น้าเขาก็เลยคิดอาเขาเลยคิดว่าเฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมพี่ว่ามันมาถอดกางเกงในแบบเหมือนผีเขาเรียกอะไรนะพี่ ที่กินของแบบพวกผีกระสือผีอะไรเงี้ยเขาคิดไปนะอันนี้เขาเล่านะแต่กินของสกปรกแล้วมันเอาไปค้างไว้บนนู้นหรือเปล่าวะ
อาๆ
อันนี้เขาก็เล่ามาเป็นเรื่องแปลกๆพอพี่บังเขาได้รับฟังพี่
ครับ
คืนนั้นก็เกิด ความกลัวขึ้นมาพี่บังเนี่ยไม่ได้นอนในบ้านนะพี่เนตร
อืม
แต่ว่าต้องนอนเอาเต็นท์ไปกางเอาเต็นท์ไปกางแล้วหน้า ที่จะกางเต็นท์น่ะก็คือวิวด้านหน้าก็คือเมรุพี่เปิดรูดเต็นท์มาปั๊บเจอเมรุเลย แกก็ถ่ายมาให้ผมดูอยู่เปิดรูดมาเจอเมรุเลยก็ไปกับแอนกับแฟนเนี่ย แฟนก็ตอนกลางคืนน่ะแฟนก็ทำงานทำอะไรช่วยเขาเตรียมกับข้าวเตรียมอะไรเพราะว่าจะทำบุญ100วันของย่า
ครับ
บังก็นอนหลับพี่บังก็บอกว่า มีผีมาอำ
อืม
คืนนั้นมันมีผีอำออกมานั่งหน้าอกไอ้ตัวดำๆนั่งหน้าอกแล้วแบบแกจะสู้อะพี่เอามือปิดปากกดปากแกแกก็สู้ดิ้นสู้ พยายามจะร้องก็ร้องไม่ได้จนแก สู้สุดใจพี่จนหลุดออกมาได้ พอดีว่าแฟนแกมาพอดีเข้ามาในเต็นท์ก็เลยเล่าให้แฟนฟังแฟนก็ไม่กล้านอนแต่นั่งคุยกันจนเช้าจนทำงานช่วยอะไรเสร็จก็กลับมา พอกลับมาถึงโคราชก็มีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ยมีคนโดนแบบมึงนะ4-5คนในคืนนั้นน่ะ
อืม
แกก็บอกเออว่ะมันมีจริงๆนะหมู่บ้านนี้ยังมีอยู่ ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่
ครับ
แล้วแฟนแกก็ไม่คิดอยากจะแบบถ้าไม่จำเป็นไม่อยากไปที่นั่นอีกเลยพี่
อืม
เรื่องราวก็ที่ผมรับฟังมาก็มีประมาณนี้พี่เนตร
อืม เออก็เป็นเรื่องราวแปลกๆใน สมัยก่อนเนาะมันก็สืบทอดกันมาจนถึงสมัยนี้นะครับ แต่แปลกตรงที่ว่าโอ้โฮยืนตายเนี่ย เฮ้ย
ครับพี่
มันเป็นเรื่องแปลกนะเพิ่งเคยได้ยินกับการที่แบบว่าเฮ้ยมาเอาเนื้อให้ใครแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะปรากฏว่ายืนอยู่พักใหญ่ๆเลย สุดท้ายแล้วพอไปสะกิดก็ล้มลงแล้วก็เสียเลย
ครับ ครับ
เออ มันก็เป็นเรื่องแปลกๆในอดีตที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันก็มีหลายๆแนวหลายๆแบบนะที่เกิดขึ้นอะไรลักษณะนี้ ถ้าในสมัยก่อนๆเขาก็เรียกว่าไหลตายอะเนาะ
อ๋อ ครับพี่เนต
ใช่ไหม
พี่เนตรผมแก้นิดหนึ่งนะไอ้ตรงที่ยืนตายเนี่ยไม่ใช่อดีตนะพี่เพิ่งเกิดเมื่อประมาณ3-4เดือนที่แล้วนะ
อืมๆ อ้าวเหรอ
ใช่เพิ่งเกิดนะพี่3-4เดือนที่แล้วแต่เรื่องในอดีตนี่คือเป็นเรื่องบังที่ผมเล่าเกริ่นก่อน
เออๆๆๆ
แต่เรื่องยืนตายนี่เพิ่งเกิดเมื่อ3-4เดือนพี่บังเพิ่งไปบ้านมาเพิ่งไปได้ฟังมาใช่ครับ
โอ้โฮ เหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวยังไงพี่เนตรเดี๋ยวผมจะลองหาเพราะว่าบางบอกว่า เออมันก็น่าจะลงข่าวอยู่นะเพราะว่ามันตายแปลกนะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวลองถามคนอาจจะมีคนถ่ายรูปด้วยมั้งเดี๋ยวจะลองถามให้
โอ้โห
ครับ
เอานี่คือเรื่องราวแปลกๆที่นำมาฝากกันบิ๊กเอ็มเออเอ้ยเพิ่งเคยได้ยินแบบนี้นะครับแบบนี้ก็มีด้วยนะเออใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เออ
ครับพี่
อ้าวขอบคุณมากบิ๊กเอ็มที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่านะครับจากคนคนหนึ่งและกันที่บอกต่อกันมาบางทีมันก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่มันเหนือจินตนาการบางทีเราอาจจะนะไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้นะลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับผม
แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำนานมันก็มีเรื่องเล่านะครับต่างๆนานานะครับ
ครับพี่เนตร
อ่ะขอบคุณมากบิ๊กเอ็มที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ครับยินดีครับพี่ ครับยินดีเลยครับพี่ช่วงนี้น่าจะมีเวลาพอได้ไปหาเรื่องฟังแล้วพี่
โอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวรอเรื่องต่อไปนะ
ครับ ครับพี่เนตรครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากบิ๊กเอ็ม
ครับพี่เนตรรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่
ได้ครับ เช่นกันเช่นกันโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ